ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ What's Up Spring ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงเด็กคนหนึ่งเนี่ยการที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตแล้วมีอนาคตที่ดีได้นั้นเนี่ยการศึกษามีส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยโรงเรียนจึงเปรียบเสมือนกับบ้านหลังที่สองของเด็กเหล่านั้น ซึ่งเป็นบ้านที่มีคุณครูคอยอบรมให้เด็กๆเหล่านั้นเนี่ยเดินไปในทางที่ถูกที่ควร ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะเป็นคุณครูจิตอาสาผู้สร้างโรงเรียนนี้ขึ้นในแคมป์ของคนงานก่อสร้าง แล้วก็คุณครูเนี่ยท่านก็ให้ความรู้ที่ตนได้ร่ำเรียนมา แล้วก็การเรียนนี้เนี่ย เด็กๆเนี่ยไม่ต้องเสียเงินด้วยนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถได้พึ่งพาตัวเองได้ และมีอนาคตที่ดีค่ะ ก็ขอต้อนรับคุณครูไพโรจน์ จันทวงษ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูจิต
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาสาค่ะ
ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ โรงเรียนในตู้คอนเทนเนอร์คืออะไรคะ แล้วก็ต่อตั้งยังไงคะ
ค่ะ
อืม เป็น ศูนย์เด็กเล็กไปก่อนครับ เป็น
อืม
ลูกกรรมกรก่อสร้างไอ้คอนเทนเนอร์มันเกิดจาก จากการ ร่วมมือระหว่างบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างกับบริษัทที่สร้างคอนโด แล้วก็บริษัทรายย่อยที่สร้างคอนโดมิเนียมสมัยนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
เห็นเด็กในก่อสร้างสมัยนั้นไซส์หนึ่งประมาณสักพันกว่าคนแล้วมีเด็กอยู่ประมาณสักเกือบร้อยเยอะแยะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเออเด็กอยู่ตรงนั้น อยู่แบบพ่อแม่ไปทำงานแล้วก็วิ่งเล่น
ค่ะ
เกิดอันตรายจากการหลอกลวงต่างๆที่เคยเจอมา แล้วก็เด็กอยู่คนเดียวพ่อแม่ก็ไปทำงานแล้วก็ขังอยู่ในห้องเขาก็เลยคิดว่าเออ
อืม
น่าจะมีโรงเรียนสำหรับลูกกรรมกรก่อสร้างเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
เขาก็เลยติดต่อมาแล้วก็ประสานมาแล้วก็เป็นโรงเรียนอาคารไม้ส่วนตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเกิดจากการที่ว่าโรงเรียนมันขยับไปหลายที่ขยับไปแล้วมันไม่มีไม่มีอาคารเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่สะดวกก็เลยเป็นคอนเทนเนอร์
ครับ มองเห็นคอนเทนเนอร์มันว่างอยู่ครับก็เลย
ค่ะ
เลือกเอาตัวคอนเทนเนอร์ก็ถามว่าจะทำเป็นโรงเรียนได้ไหมเราก็บอกว่าก็น่าจะได้เพราะว่าอะไรก็ได้ที่ที่เป็นสถานที่แล้วก็มีสถานที่เล็กๆให้กับเด็กด้อยโอกาสพวกนี้ก็มีประโยชน์เลยเป็นที่มาของตู้คอนเทนเนอร์นะครับ
อืม ค่ะ เป็นโรงเรียนตู้คอนเทนเนอร์
มันเหมือนเวิร์กช็อปอะเนอะไปไปทำงานในก่อสร้างแล้วมีเวิร์กช็อปสอน
ครับ ใช่
ใช่แล้วที่สำคัญเด็กๆเหล่านี้เนี่ยก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะค่ะแล้วเพราะอะไรคุณครูไพโรจน์ถึงได้มาทำงานจิตอาสาตรงนี้คะคือเราอยู่ในไซต์ตรงนั้นทำงานเกี่ยวกับตรงนั้นอยู่แล้วแล้วเห็นถึงปัญหานี้เหรอคะ
ใช่ครับ มันเริ่มแรกเลยเนี่ยตัวผมเองก็เป็นอาสาสมัครพิทักษ์เด็กเร่ร่อนมาก่อนคือสมัครมาของมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กนะแล้วก็มาทำเกี่ยวกับเด็กเร่ร่อนเด็กเร่ร่อนขอทานเด็กไอ้ที่ถูกพลัดหลงอ่ะที่พื้นที่แถวสนามหลวงแถวหัวลำโพงมาก่อนแล้วก็มีวันหนึ่งโครงการศูนย์เด็กก่อสร้างตัวนี้มันเกิดขึ้นเสร็จแล้วมันขาดครูก็เลยบอกให้ไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปช่วยว่าเออไปช่วยน้อยสักเดือนสองเดือน ก็เลยช่วยมาจนถึงปัจจุบันนี้ยังไม่มีใครมาแทนนะครับ
เป็นคนต่อใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณครู
ครับ
อ่า
มีประมาณเท่ามีกี่คนคะ
เด็กค่ะ
ถ้า
มีลูกศิษย์
ครูจะมีผมอยู่คนเดียวแล้วก็จะมีผู้ช่วยครูที่เป็นเด็ก
เอามีครูคนหนึ่งค่ะ
ที่เราช่วยเหลือมาจากยากลำบากที่ในแหล่งสลัมเป็นผู้หญิงชื่อแมะแล้วก็มีอาสาสมัครที่เป็นเด็กเร่ร่อนที่โตแล้วเป็นหนุ่มแล้วที่เราช่วยมา
อืม อืมก็กลับมาช่วยน้องๆ
ก็มาช่วยสอนศิลปะส่วนเด็กในโรงเรียนตัวนี้ปัจจุบันนี้ณวันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
สามสิบห้าคนแล้วก็ย้ายไปหวานนี่สองคน
ค่ะ
แล้วก็สี่แล้วก็เหลืออยู่ยี่สิบสองกันตอนนี้
ก็ยี่สิบกว่าคนแล้ว
ก็ยี่สิบสองคน
คุณครูเนี่ยจริงๆหลักๆเนี่ยเราสอนหลักสูตรอะไรบ้างคะคือเรามีวิชาเหมือนในโรงเรียนประถมทั่วไปเลยหรือเปล่ามีคณิตศาสตร์มีภาษาอังกฤษ
มัน ถ้าเป็นศูนย์
อืม
ทั่วไปมันก็จะมีการเตรียมความพร้อมสำหรับเด็กไทยที่จะสู่ระบบโรงเรียนนะนะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เด็กที่ หลุดจากโรงเรียนมานั่นเราสอนหลักสูตรภาษาไทยมี
ค่ะ
ภาษาไทยมีคณิตศาสตร์มันทั่วไปเพื่อจะเข้าสู่ระบบโรงเรียนให้ได้
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ส่วนเด็กต่างด้าวเนี่ยมันจะ
มีเด็กต่างด้าวด้วย
เด็กต่างด้าวเข้ามาปุ๊บเนี่ยเรื่องแรกก็คือ สอนภาษาไทยก่อนเพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้ภาษาเลยเนี่ยนั้นเตรียมความพร้อมถ้าเด็กรู้จักภาษาไทยอ่านได้บ้างแล้วพูดได้การจะเข้าสู่คณิตศาสตร์
อืม
ค่ะ
สู่ภาษาไอ้อังกฤษอะไรได้แต่ว่าเรื่องแรกก็คือภาษากายเข้าไปคุยกับเขาไงมันเช่นคุยมือคุยกายไปก่อนครับ
ค่ะ <laughs> แล้ว แล้วค่ะ
แล้วตอนเริ่มสอนครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า
อืม
อุปปัญหาอุปสรรคเยอะครับการจะมีอาคารเรียนตัวนี้ได้ก็จะใช้เวลานานสามสี่
อืม
เดือนนะ
ค่ะ
มันจะไม่ได้มาเห็นในรูปภาพหรอกครับมันจะมี
อืม
มาเป็นตัวก่อนมีมามาพื้นได้ตู้มาได้หลังคา ส่วนเด็กเองก็ เราก็ค่อยๆคุยกับเด็กทีละคนทีละคนค่อยชักชวนเขาเข้ามาเพราะว่าถ้าเด็กเห็นเห็นเห็นว่าเป็นโรงเรียนอย่างนี้แล้วเขาจะสนใจแล้วก็เข้ามาแล้วก็จะค่อยจะต่อต่อกันมาครับเพราะว่าไม่ใช่อยู่ๆมันจะมาเป็นคณะเลยครับก็ค่อยเริ่มมา
ค่ะ อืม ก็ค่อยๆมาทีละคนสองคนโดยการที่เราชักชวนมาเรื่อยๆแล้วน้องๆก็เริ่มเข้ามา
ครับผม ใช่ครับ
เด็กเนี่ยมีอายุตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าปัจจุบันนี้ตั้งแต่สองขวบเดินได้บางคนนะแล้วก็
เข้ามาเรียนแล้วนะ
เข้ามาเรียนแล้วก็ถึงสิบสี่ สิบห้าขวบ
อ
แล้วก็
ื
ตัวที่
ม
มีครอบครัวมาด้วยเช่นวัยที่กำลังไอ้กินนมแม่อะไรเนี่ยเขาก็เอาลูกมาเล่นด้วยได้ครับประมาณสักหกเจ็ดคน
ค่ะ
ค่ะและเงินทุนเอามาจากไหนคะมีใครแบบบริจาคหรือเปล่าหรือว่ามาจากไหนคะ
อืม
สมัยแต่ก่อนเริ่มแรกเลยเนี่ยมันเป็นความร่วมมือของบริษัทสองบริษัทแล้วก็บริษัทรายย่อยก็จะมีเงินทุนให้สนับสนุนค่าอาหารค่ารักษาพยาบาลเข้าถึงของ
ค่ะ
การเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็อาหารกลางวันพอบริษัท
ค่ะ
เลิกแยกย้ายกันไปแล้วก็ ไม่มีอันนี้ก็เราก็มันเป็นมูลนิธิอยู่แล้วตอนหลังเนี่ยแล้วก็สนับสนุนด้วยมูลนิธิสร้างสรรค์เด็กเสร็จแล้ว
ค่ะ
ความโชคดีของเราเองก็ได้บริษัทที่ที่ปัจจุบันนี้ให้อาคารสถานที่ค่าน้ำค่าไฟ
อื ม
แล้วก็ได้เงินสนับสนุนจาก
ค่ะ
ปีปีห้าเจ็ดนี่แหละของ ของกองทุนวิจิตรพงษ์พันธ์ที่เขาทำก่อสร้าง
ค่ะ
ก็ทำอีกที่หนึ่งนะไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับบริษัทที่นี่เขาก็ให้ทุนมาเป็นสวัสดิการของครูแล้วก็ผู้ช่วยครูแล้วก็
อืม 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 อืม
อาหารกลางวันเด็กแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้มีกี่ประเทศแล้วคะเด็กนักเรียนนะคะ
ก็หลักๆเลยใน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 อาเซียนของเราก็จะมีจะมีเด็กเขมรแล้วก็จะมีเด็กพม่า
มา
แล้วก็จะมีเด็กลาวส่วนมากปัจจุบันนี้ถ้าใช้ของงานคนงานก่อสร้างอย่างหลักๆก็จะเป็นเขมรเยอะกว่าประมาณสัก
ลาว อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แล้วผู้ปกครองอะคะเขาให้การสนับสนุนไหมคะคุณครูไพโรจน์
ผู้ปกครองเด็กนะครับเห็นความสำคัญนี่ถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ย
อืม
มองเห็นความสำคัญ
อยากให้เด็กมันมีความรู้มาก
อยากให้เด็กมาเรียนหนังสือแล้ว แม้แต่ผู้ปกครองเองก็เข้ามีเวลาว่างก็เข้ามาเรียนนะเรียนอะไรเรียนได้หมดเราจะสอนก็เรียนได้หมดแล้วก็เห็นลูกปุ๊บเนี่ยชักชวนลูกมาเลยวิ่งเต้นเอ้าจะเข้าเรียนยังไงเสียเงินยังไง
ขอเรียนบ้าง ดีดีดี อืม
นี่คือ ความที่มุ่งมั่นของเขาเนี่ยความตั้งใจที่จะเอาลูกมาเรียนหนังสือ
ค่ะ
ผมว่าผู้ปกครองที่เป็นแรงงานต่างด้าวเขาอยากพัฒนาตัวเองนะพัฒนาลูกตัวเองให้ให้พ้นจากแรงงานตัวนี้
จริง ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์พูดได้หลายภาษาแล้วใช่ไหมคะ
มันแล้วแต่พื้นที่ครับแต่ถ้าตอนนี้อยู่กับเขมรก็พยายามพูดเขมรให้มากที่สุด
<laughs> จะได้เข้าถึงน้องๆได้
ค่ะ
ครับคือมันก็เหมือนแลกเปลี่ยนกันน่ะเขาสอนเราเราสอนเขาอะนะแต่ถ้าถ้าช่วงไหนจะเป็นจะเป็นพวกไทยใหญ่มาเยอะเราก็จะพยายามพูดไทย
ใช่ไหมคะ เออ ก็จะพูดภาษาไทยใหญ่
ครับ
ว่าอาจารย์คะแล้วตอนนี้เนี่ยคอนเทนเนอร์โรงเรียนคอนเทนเนอร์ของอาจารย์เนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนคะ
ตั้งอยู่ตรงข้างๆไอ้วัดเสมียนครับแต่มันมา
อ๋อในเมืองเลยเนาะ
ถนนโลคโรสที่
ค่ะ
ระหว่างหมู่บ้านกลางเมืองนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเป็นแหล่งที่พักของคนงานก่อสร้างเมื่อว่า
อ๋อ
แรงงานไปทำที่อีกที่หนึ่งแถวถนนงามวงวานครับ
ค่ะ
ที่ว่านะคะก่อสร้างหรือบริษัทก่อสร้างเนี่ยเขาก็ต้องการใช้บริการหรือว่าสอนสอนเอ่อ
อืม ค่ะน้อง
น้องๆหรือว่าเอ่อแรงงานนะคะคุณครูคุณครูอยากจะทำอะไรกับ คืออนาคตของคุณครูค่ะอยากจะทราบว่าจะจะทำอะไรต่อยอดยังไงบ้าง
ๆอืมต่อยอดอะไรไปตรงไหนค่ะ
เรื่องเรื่องเรื่องแรกเลยเนี่ย อยากอยากทำก็คือว่าอยากให้บริษัทที่มี แรงงานตั้งแต่สองสามร้อยคนขึ้นไปเนี่ยก็มีแรงงานมีเด็กอยู่แล้วตามผู้ปกครองมาประมาณสักสิบยี่สิบคนเนี่ยก็ให้เกิดศูนย์เด็กก่อสร้างเล็กๆแล้วก็เสียเงินจ้างบุคลากรมาเป็นครูดูแลอย่างน้อยพ่อแม่ก็ได้อุ่นใจว่าตอบแทน
อืม ค่ะ
ไอ้พ่อแม่ทำงานเนี่ยเดิมมาก พ่อแม่มาอยู่กับเราก็ปีสองปีก็ถือว่าพลเมืองที่สร้างความเจริญให้บ้านเมืองเรา
อืม ค่ะจริง
ก็ แล้วก็ลูกหลานที่ติดตามมาน่าจะได้สวัสดิการการศึกษาแล้วก็การเข้าถึงบริการของรัฐพยาบาลเล็กๆน้อยๆนะผมว่ามันเป็นการตอบแทนที่มันผลกำไรที่มาก็อย่างน้อยเพื่อนบ้านกลับไปแล้วยังพูดถึงบ้านเมืองเราว่าเออ
อืม
บ้านมาประเทศไทยนะยังให้ความกรุณายังให้การศึกษายังให้อะไร
อืม
รักษาพยาบาลถึงจะไม่มากก็น้อยนะว่า
อืม อืมแล้วพูดถึงในส่วนตัวปอบอกว่าเป็นการแบบว่าลดช่องว่างเกี่ยวกับปัญหาไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดการข่มขืนหรือท้องก่อนวัยเนาะ
อื ม
ครับเพราะว่า
ค่ะ
ในแหล่งก่อสร้างมันอย่าลืมว่ามันหลายพ่อพันแม่นั้นเด็กอยู่นั่นอันตรายมากงั้น
อืมคนมันก็เยอะอะ
การที่
ใช่
ค่ะ
มีศูนย์เด็กก่อสร้างก็ทำให้เด็กมาหนึ่งความปลอดภัย
ค่ะ
ค่ะ
สองก็คือ การเสี่ยงที่ที่เด็กจะถูกหลอกลวงไปการรู้ภาษา
อืมค่ะ
แล้วก็ตัวที่สามเด็กอยู่ว่างๆพ่อแม่ไปไหนหมดไม่รู้แล้วอาหารกลางวันล่ะ แล้วก็ไอ้ตัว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 ที่สุดท้ายที่ได้มาก็คือว่าหนึ่งเขาได้เรียนรู้ภาษาไทยไงเพราะว่า เขาต้องอยู่เมืองไทยอนาคตเขาจะได้สื่อสารได้ลดช่องว่างที่ว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จริงค่ะแล้วตอนนี้คุณครูได้เจอปัญหาอะไรไหมคะ
อืม
ปัญหาแล้วครับก็
ปัญหาที่เจอบ่อยสุด
ปัญหาเจอมากสุดก็คือเด็กอยู่สักพักหนึ่งก็ก็ย้ายแล้วก็
หนัก
อืม
ไปตามผู้ปกครองเด็ดขาด
อืมอืม
แล้วก็ปัญหาอาคารสถานที่ครับเพราะว่าที่เราเห็นนะมันไม่ใช่มันมาถึงว่า
ค่ะ
อย่างน้อยเข้าไปในพื้นที่ใหม่อย่างนี้ก็ สองสามเดือนจะได้หลังคาหรือเปล่าจะไม่รู้ครับ
อืมค่ะก็จริงๆถ้าหลายๆคนหรือว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตรงนี้เนี่ยมีจิตศรัทธาแล้วคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญการศึกษาจริงๆมันสำคัญเลยนะพี่จี้
ใช่ภาษาด้วยใช่
ก็ช่วยทางด้านมูลนิธินี้ได้เพราะว่าจริงๆคุณครูมาสอนคุณครูไม่เอาอะไรเลยนะ
ค่ะ
ค่ะในฐานะที่คุณครูเนี่ยประกอบอาชีพคุณครูมานานแล้วเนี่ยนะคะครูไพโรจน์คิดว่า จุดนี้เนี่ยเป็นโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาของเด็กไทยยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นเด็กไทยนะครับ ผมอยากให้ มีหน่วยงานของรัฐติดตามดูบ้างเด็กไทยเนี่ย ช่วงปัจจุบันนี้เด็กไทยนะอยู่ตามแหล่งก่อสร้างยังมีเด็กไทยที่ตกหล่นที่ไม่เรียนหนังสือก็เยอะนะครับ
ค่ะ
งั้น เป็นหน้าที่ของหลายๆหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบนะเข้าไปสำรวจดูแต่ว่าถ้าเป็นเด็กไทยเนี่ย ผมว่าโอกาสที่เรียนฟรีเยอะแยะแบบนี้นะ ผู้ปกครองนะควรจะเอาใจใส่
สนับสนุนเนาะ
สนับสนุนเอาใจใส่เพราะว่าเด็กต่างด้าวเองเขาไม่มาอย่างนี้มีแค่เพิงเนี่ยเขายังสนใจมาเรียนเลย
อืม อืม
ขยันมาแต่เช้าหกโมงก็มาแล้วครับเนี่ย
ค่ะ
ค่ะถ้าคุณผู้ชมติดตามรายการเรานะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะแล้วก็บริจาคได้ค่ะ
ค่ะช่องทางไหนบ้างคะ
ที่ไหนนะคะ
ก็ถ้าบริจาคก็ไปที่ศูนย์เด็กก่อสร้างก็ได้ครับเป็นพวก ไอ้ ไอ้เครื่องมือการเรียนการสอนพวกอุปกรณ์นะครับที่ใช้เปลืองพวกดินสอพวกเครื่องเขียนนะครับแล้วก็อาหารอาหารแห้งอะไรนะครับก็ได้ครับข้าวสารอาหารแห้งกลางวันนะเพราะว่าเป็นเด็กแต่ถ้า
อืม ค่ะ
ไปที่มูลนิธิสร้างสรรค์เด็กก็ได้ครับเพราะว่าที่นั่นจะเป็นแหล่งที่รับบริจาคเพื่อจะช่วยเหลือกับ
ค่ะ
ที่อื่นถ้าที่ตรงนั้น เราได้เงินสนับสนุนแล้วไปที่อื่นได้แล้ว
ค่ะ
เด็กไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้ครับ
อืมอ่ะสุดท้ายนี้นะคะปอยอยากให้คุณครูไพโรจน์เนี่ยช่วยสรุปความสำคัญของการศึกษาในมุมมองของครูไพโรจน์ค่ะ
ครับ เด็กนะถ้าถ้าการศึกษานะครับถ้าเด็กได้เข้าถึงการศึกษาจะทำให้ จะทำให้ยกฐานะตัวเองนะมีการศึกษาตัวเดียวที่ยกจากฐานะอีกฐานะหนึ่งไปสู่ถ้ามีความรู้การศึกษา
อืม
มันจะทำให้เราจากกรรมกรก่อสร้างหรือจากแรงงานไปสู่อีกอาชีพหนึ่ง ที่มัน
ดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นงั้นการศึกษาท่านที่จะเปลี่ยนแปลงคนได้
อืม ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้ต้องเราสองคนถือว่าชื่นชมคุณครูไพโรจน์มากเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คุณครูมาร่วมรายการของเราคุณครู
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ไพโรจน์ก็ถือว่าเป็นแสงสว่างให้กับเด็กๆนะที่ไม่ได้มีโอกาสเหมือนพวกเรานะคะก็ยังไงก็
ใช่ค่ะขอย้ำขอย้ำอีกทีนะคะ
ช่องทางค่ะ
ใช่เราควรจะบริจาคนะคะช่องทางนี้นะคะศูนย์
ที่เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมขึ้นให้นี่
อ่ะศูนย์สองห้าเจ็ดสี่นะคะ
หนึ่งสามแปดหนึ่งค่ะ
หนึ่งสามแปดหนึ่ง
เป็นมูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก หรือว่าเข้าไปใน What's Up Spring ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยน้องๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกๆท่านรวมถึงคุณครูไพโรจน์ด้วยนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดวิธีการลดความอ้วนค่ะที่ถูกวิธีนะคะแล้วก็วิธีที่ไม่ถูกต้องเนี่ยเราจะมาพูดกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ มาดูว่าคุณเนี่ยมีพฤติกรรมที่ผิดอยู่หรือเปล่าช่วงหน้าค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้อย่างที่พี่แองจี้เกริ่นไปแล้วว่าใครที่ชอบลดความอ้วนเนี่ยต้องตั้งใจฟังให้ดีๆเพราะว่าการควบคุมน้ำหนักของคุณเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะผิดวิธี
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะว่าเรามีอาหารหลายชนิดนะคะที่คนเรามักจะเข้าใจผิดนะคะว่าทานได้ปริมาณคือทานน้อยหรือว่าทานมากเนี่ยมันก็จะลดความอ้วนได้ไง
ค่ะ ใช่ ใช่แต่ปรากฏทานไปทานมาน้ำหนักขึ้นซะงั้นอ่าเรามาดูกันเลยค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าความเชื่อผิดๆในการดื่มชาร้อนๆจะช่วยสลายไขมันซึ่งความจริงแล้วเนี่ยชาสมุนไพรทั่วไปเนี่ยมีส่วนผสมของสาร
ขึ้นใช่
เอ่อโพลีฟีนอลนะซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะช่วยละลายในไขมันจะช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือไม่ได้ช่วยให้ผอมอย่างที่หลายๆคนเข้าใจเพราะว่าสารตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ในการช่วยไม่ให้เป็นโรคหลอดเลือดอุดตันเท่านั้นไม่ได้ช่วยให้น้ำหนักลง
อ๋อเออใช่
อืมอ๋อสาวบางคนกินชากินชาตลอดเลยไงแล้วคิดว่ามันน้ำหนักจะลง
ใช่พวก ใช่แต่ที่เคยเจอเพื่อนนะคะเอาอาหารเนี่ยจิ้มน้ำชาแล้วกิน
ทำไมคะ
ไม่รู้
มันแนวไหนคะแนวอังกฤษเหรอคะ
เหมือนเขาล้างเหมือนเขาล้างน้ำมันไง
อ๋อ อ๋อล้างน้ำมันคือไม่ได้แบบเอาแบบเหมือน English breakfast แบบแนวนั้น
ไม่ค่ะเขาเอาเนี่ยอาหารเขาจิ้มแบบหมูไก่อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ในชาแล้วก็จิ้มในชาแล้วก็กิน
จิ้ม เฮ้ย บ้าไปข้อต่อไป <laughs> ไม่แนะนำ ข้อต่อไปค่ะคุณแองจี้
ค่ะการลดข้าวนะคะจะทำให้ผอมเป็นเชื่อที่ผิดมากเลยค่ะเพราะว่าเมื่อเราอดอาหารนะคะร่างกายก็จะหิวจัดค่ะเมื่อเราทานอาหารมื้อต่อไปเนี่ยร่างกายก็จะดื้อจะดูดซึมน้ำตาลจากอาหารมื้อนั้นเอาไว้มากกว่าเดิมค่ะเพื่อเตรียมรับมือกับการ
ค่ะ อืม ค่ะ
อดอาหารครั้งหน้านะคะดังนั้นนะคะการ ลดข้าวหรืออดข้าวเนี่ยไม่ทำให้ผอม
อดข้าวเนี่ยไม่ได้ทำให้ ผอมใช่ จะทำให้ yoyo effect เนาะบอกตัวเองไง
ทีนี้เขาไม่ชอบกินข้าว
<laughs> ไม่ชอบกินข้าวไงไม่ชอบไม่ชอบแต่เด็กแล้วไง
ใช่
ผิดไหม
แบบเขี่ยข้าวแล้วผิดเพราะเราชอบกินข้าวสงสารข้าว
<laughs> ไม่เราก็ไม่ได้กินเหลือเราไม่เอาข้าวเลยเอาโอเคโอเคเอามาดูอีกข้อหนึ่งเขาบอกว่าการทานมันฝรั่งเนี่ยจะทำให้อ้วนแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะคะ เพราะว่ามันฝรั่งที่ทำให้อ้วนเนี่ยคือมันฝรั่งที่ทอดกรอบหรือว่าเฟรนช์ฟรายหรือว่าไอ้พวก snack อะไรต่างๆเนี่ยจะเอ่อทำให้อ้วนด้วย ด้วยน้ำมันนะแล้วก็จะทำให้อาจจะเป็นโรคหลอดเลือดตีบได้
น้ำมัน
แต่ว่าถ้าสมมุติทานมันฝรั่งที่เป็นต้มเป็นโพเตโต้แบบทานกับสลัดอะไรแบบนี้เนี่ยนะ จะมีคาร์โบไฮเดรตให้พลังงานสูง ถ้าทานกับพวกผักเนี่ยยิ่งดีจะไม่ทำให้อ้วน
ค่ะ
อืม
โอ้รีบกินเลยเพราะชอบกินมันฝรั่งมาก
โอเค เนอะพูดถึงมันของไทยก็อร่อยนะ เคยกินไหมมันไทยมันญี่ปุ่นสีแดงๆอ่ะ
ไม่ได้เคยทานเลย
อันนั้น <laughs> ไม่ไม่มีแบบเออออะไรกันเลยนะคะ
ไม่เคยทานเลย อ๋อเหรอ ไม่มี
อ่ะค่ะคุณแองจี้ต่อไปขนมปังกรอบใช่ไหม
ขนมปังกรอบนะคะทำให้เราอ้วนนะคะเป็นเป็นความเชื่อที่ผิดค่ะเพราะว่าขนมปังเนี่ยกรอบคือคือตัวการที่ทำให้เราอ้วนยิ่งกว่าขนมปังทั่วไปค่ะขนมปังกรอบห้าชนิดนะคะมีคอเลสเตอรอลถึงสองร้อยกิโลแคลอรี่นะคะ
ค่ะ อืม มีแคลอรี่ใช
แถมเว่ลาที่กินขนมปังกรอบแล้วเนี่ยมักจะเคี้ยวเพลินๆค่ะหยุดไม่ได้
เออ
ขนมปังกรอบเลยเป็นตัวการของความอ้วนค่ะไม่ไม่ต่างกับเฟรนช์ฟราย
ค่ะ เฟรนช์ฟรายเลยบางทีเราคิดว่าเราทานขนมปังกรอบเนี่ยมันไม่ทำให้เราอิ่มหรือว่าเออมันไม่หนักท้องเราก็คิดว่ามันไม่อ้วนไงหรือบางทีทานชาไปด้วยทานขนมปังไปเยอะเลยหมดไปห่อใหญ่ๆซึ่ง
เพลินเพลิน
มันจะอ้วนนะคะเอามาถึงอีกหนึ่งอย่างซึ่งเป็นความเชื่อผิดๆเขาบอกว่าขนมปังขาวเนี่ยจะทำให้อ้วนเพราะว่ามีแคลอรี่สูงกว่าโฮลวีตซึ่งอันนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงเสมอไปเพราะว่าขนมปังขาวหรือว่าโฮลวีตเนี่ยก็มีแคลอรี่ที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าโฮลวีตเนี่ยจะมีประโยชน์มากกว่าตรงที่มีเส้นใยสูงกว่าทำให้ระบบขับถ่ายดีกว่าเท่านั้นเองค่ะ
อื
โอเค
มโอเค <laughs> ที่เกี่ยวกับขนมปังอย่างเดียวเลยเนาะ
<laughs> อ่ะ ใช่เอามาน้ำบ้างน้ำ
น้ำอ่ะ
ค่ะ
น้ำนะคะเขาบอกกันนะเขาบอกกันนะคะว่าถ้าทานน้ำเยอะๆเนี่ยจะช่วยน้ำหนักลงค่ะเรื่องเรื่องนี้นะคะไม่จริงค่ะเพราะว่าการดื่มน้ำก่อนทานข้าวนี่จะไม่ช่วยให้น้ำหนักลดนะคะแค่ช่วยให้เราอิ่มจนทานอาหารน้อยลงนะคะ
ค่ะ จริงไหม อืม อืม
ส่งส่งผลให้น้ำหนักลดเนี่ยจะทำให้เราหิวง่ายกว่าเดิมค่ะพอหิวง่ายเนี่ยเราจะทานบ่อยขึ้น
จริงแต่ว่าก็ ทานน้ำเยอะๆมันก็ดีอะเนาะ
ใช่เขาบอกว่าจริงๆที่ทานน้ำเยอะเพราะว่ามันจะละลายเซลลูไลท์
มันก็ดีอะ ใช่แล้วมันจะทำให้ระบบขับถ่ายแล้วก็เผาผลาญดีขึ้นรู้ไหม <laughs> แต่ว่าก็คือไม่ได้เป็นตัวช่วยที่ทำให้น้ำหนักลงนะคะค่ะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือการเลิกกินหมูจะทำให้น้ำหนักลดซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะเพราะจริงๆเนี่ยเนื้อหมูเนี่ยมีไขมันเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่พวกผลิตภัณฑ์จากหมูที่เอามาทำเป็นไส้กรอกแฮมเบคอนหรือหมูติดมันพวกนี้เนี่ยจะทำให้อ้วนแต่ถ้าเกิดเป็นเนื้อหมูแบบ เนื้อหมูอ่ะปกติ
สามชั้นได้ไหม
สามชั้นนั้นอ้วนชั้นเดียวพอนั่นน่ะไอ้แบบนี้เนี่ยทานได้ค่ะคุณผู้ชม
อ๋อเหรอ <laughs> หมูอยากกินเลยอ่ะพอ
อืม
อะไรนะเอ่อไข่พะโล้หมูพะโล้อ่ะ
อะไรนะ โอ้ใช่ชอบมากอ่ะ
อ่ะข้อที่แปดนะคะภาพผลไม้นะคะคือผลไม้ค่ะ
ค่ะ
การลดความอ้วนเนี่ยถ้าทานผลไม้เนี่ยเป็นข้อที่น่าจะได้ยินมาบ่อยมากที่สุดนะคะและหลายคนเลือกที่จะทานผลไม้แทนการทานอาหารเพราะว่าคิดว่ามันไม่อ้วนแต่ว่าการเชื่อที่ผิดนะคะเพราะว่าน้ำตาลเนี่ยของผลไม้เนี่ยค่อนข้างจะสูงค่ะดังนั้นนะคะถ้าจะทานผลไม้แทนข้าวเนี่ยต้องเลือกผลไม้ให้ดีๆนะคะไม่งั้นรับรองได้นะคะว่าอ้วนมากกว่าเดิม
ทานข้าวอืม ค่ะ คือปอก็ไม่แนะนำให้ทานแบบถ้าทานแบบทุเรียน <laughs> ทุเรียนขนุน
ค่ะมะม่วง
น้อยน้อยหน่ามะม่วงสุกอะไรแบบนี้เนี่ยจะทำให้อ้วนมากขึ้นนะคะ
ใช่ ลิ้นจี่อะไรเงี้ยหวานๆนะเนาะ
เอ่ออะไรที่มันหวานหวานถ้าทานผลไม้แล้วอยากให้น้ำหนักลงเนี่ยแนะนำสาลี่หรือว่าฝรั่งแอปเปิลอะไรแบบนี้เวลาลดน้ำหนักแล้วจะทำให้ผิวเราไม่เหี่ยวด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะคะมาถึงอีกเรื่องหนึ่งใครที่ชอบทำอาหารเนี่ยอาจจะได้ยินว่าน้ำมันมะกอกหรือว่า olive oil เนี่ยมีแคลอรี่น้อยกว่าน้ำมันเอ่อน้ำมันทั่วไปน้ำมันองุ่นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย น้ำมันชนิดไหนเนี่ยก็มีไขมันเหมือนเหมือนกันก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแต่ว่าอาจจะแตกต่างตรงที่น้ำมันมะกอกเนี่ยจะมีสรรพคุณในการต้านอนุมูลอิสระมากกว่าน้ำมันทั่วไปน้ำมันถั่วเหลืองนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ในการเข้าไปสลายไขมันในเส้นเลือดซึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าน้ำมัน
อื่นๆ
อื่นๆเออ <laughs> เดี๋ยวพูดชื่ออีกอ่าก็มาแนะนำกัน
แต่เขาบอกว่าให้ใช้น้ำมันมะพร้าวจะดีมาก
น้ำมันมะพร้าวดีที่สุด้อืมแล้วก็พูดถึงน้ำมันหมูเนี่ยถ้าเกิดเราทานแบบในปริมาณที่พอเหมาะอันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ
โอ ใช่ค่ะอ่ะ สรุปนะคะว่า
อืม
เราควรจะออกกำลังกายค่ะ
<laughs> สรุปจะกินอะไรก็กินแบบพอประมาณแล้วก็ให้ครบห้าหมู่ไม่ต้องไปลดอะไรนะคาร์โบไฮเดรตก็กินได้และ ออกกำลังกาย่
ใช
ทำทำไหม
ทำค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
<laughs>
<laughs> งั้นช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าพี่จี
ค่ะเรามาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะพี่หมีจะพาคุณผู้ชมไปทานข้าวค่ะ
ค่ะ ค่ะช่วงหน้าค่ะ